เห็นปะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรานะคะ ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีนะคะ ก็สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกนะคะ ความแตกต่างนะคะของขนาดเคาน์เตอร์ไซส์กลางกับไซส์ใหญ่นะคะ ที่ลูกค้าสงสัยกันนะคะว่าต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองด้วยการวางหม้อให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ
กับไซส์ใหญ่นะคะที่ลูกค้า
เข้ามาแล้วนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้พี่ๆนะคะ เข้ามาชมไลฟ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอก ความแตกต่างนะคะของไซส์กลางนะคะ กับไซส์ใหญ่ของเรานะคะ ที่ขึ้นรูปไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ สีแดงๆนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ เข้ามาชมไลฟ์ไปพร้อมๆกันนะคะ ที่เรามาเปิดไลฟ์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นไซส์กลางนะคะ รุ่นไซส์กลางของเรานะคะ สีแดงโบราณรุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นกันอยู่หน้าไลฟ์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตง่ายๆเลยก็คือหัวเตาของเรานะคะ จะชิดกันจะติดกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอเวลาวางหม้อวางกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางให้ดูนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ รุ่นไซส์ใหญ่กับรุ่นไซส์กลางนะคะ มีขนาดความกว้างนะคะ เท่าๆกันนะคะ ลูกค้าต่างกันที่ความยาวนะคะ นี่เลย ก็เริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราวางหม้อให้ดูกันก่อนเลยนะคะ เป็นหม้อเบอร์เล็กกับหม้อเบอร์สี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราวางให้ดูก่อนว่ามันจะวางคู่กันได้ไหมนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อเบอร์ สามสิบสอง เดี๋ยวจะวางอีกหม้อหนึ่งเป็นหม้อเบอร์สี่ห้า นี่เลยนะคะ แค่นี้ก็คือความแตกต่าง ดูได้เลยนะคะ ลูกค้าว่า ถ้าเป็นไซส์กลางนะคะ ไม่แนะนำให้วางหม้อเบอร์ใหญ่ๆคู่กันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ หูเตานะคะ หูของกระทะนะคะ ชิดกันติดกันนะคะ ก็จะไม่สะดวกในการทำอาหารนะคะ ลูกค้าให้แนะนำเป็นแบบว่าวางหม้อเบอร์เล็กๆหม้อเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นหม้อเบอร์แบบว่าหม้อเบอร์สามสิบ สองอันก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถวางพร้อมกันได้ แต่ถ้าเป็นหม้อเบอร์สี่สิบห้านะคะ กับหม้อเบอร์ สามสิบสองแบบนี้นะคะ ก็ไม่สามารถวางได้นะคะ มันจะชิดกันติดกันเกินไปนะคะ แต่เราวางเป็นกระทะให้ดูนะคะ นี่เลยถ้าเป็นกระทะนะคะ นี่ ถ้าเป็นกระทะนะคะ สามารถวางได้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ เอ่ออันนี้จะเป็นกระทะแบบว่า สามสิบแปดเซนติเมตรนะคะ กระทะเบอร์สามสิบแปด อันนี้ก็จะเป็นหม้อเบอร์สามสิบสองนะคะ ก็สามารถที่จะวางคู่กันได้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะทำกับข้าวพร้อมกันก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่อันตรายด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หูเตา หูของกระทะนะคะ ไม่ชิดกันนะคะ ไม่ติดกัน สามารถที่จะวางคู่กันแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำกับข้าวพร้อมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูไซส์ใหญ่ของเราบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่ของเรากันบ้างนะคะ ไซส์ใหญ่ ให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าไซส์ใหญ่ ลูกค้าลองสังเกตดูได้เลยนะคะ มีขนาดความกว้างเท่ากันนะคะ ต่างกันที่ขนาดความยาวนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นขนาดความยาวนะคะ ตรงกลางนะคะ ลูกค้าลองสังเกตได้เลยว่าหัวเตาจะไม่ชิดกันนะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้หัวเตาจะไม่ชิดกันนะคะนี่พอเวลาวางหม้อหรือวางกระทะนะคะ ก็จะสะดวกไปอีกแบบนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ชิดกันไม่ติดกันเหมือนไซส์กลางของเรานะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ เวลาวางกระทะนะคะ เวลาวางหม้อเดี๋ยวเราวางให้ดูเลย นี่เลยนะคะ เวลาวางกระทะกับหม้อเบอร์สี่สิบห้านะคะ ตรงกลางนะคะ ลูกค้าก็ยังมีพื้นที่ห่างกันนะคะ ไม่ชิดกันนะคะ ลูกค้านี่เลย แต่ถ้าเป็นหม้อกับหม้อนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราวางหม้อให้ดู นี่เลยนะคะ หม้อกับหม้อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นหม้อเบอร์สี่สิบห้านะคะ หม้อเบอร์สี่สิบห้า หนึ่งอันนะคะ หนึ่งหม้อ แล้วก็จะมีหม้อเป็นหม้อเบอร์ สามสิบสองนะคะ นี่เลย หนึ่งหม้อนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ทำกับข้าวพร้อมกันสองเตาได้นะคะ ลูกค้า ทำกับข้าวพร้อมกันสองหม้อกันแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นหม้อเบอร์ใหญ่หม้อหนึ่งนะคะ จะเป็นหม้อเบอร์เล็กหม้อหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ถามมา ใช่ ก็ใครที่สงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ตรงกลางนะคะ ลูกค้าลองสังเกตได้เลยนะคะว่าพื้นที่ตรงกลางนะคะ เหลือนะคะ ลูกค้าไม่ชิดกันเกินไปนะคะ เวลาตั้งหม้อหรือตั้งกระทะนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องของ กระทะหรือหม้อชิดกันเกินไปนะคะ สามารถที่จะวางกันแบบนี้ได้เลย ดู นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูไซส์ใหญ่อีกรุ่นที่เป็นเตาแก๊สด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไซส์กลางเตาแก๊สสองหัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เป็นแบบเตาแก๊สสองหัวเหมือนกัน นี่เลย รุ่นนี้นะคะจะเป็นเตาแก๊สนะคะ ลูกค้าเตาแก๊สไซส์ใหญ่ เมื่อกี้ให้ดูเป็นเตาแก๊สไซส์กลางนะคะ สีแดงไปแล้ว อันนี้จะเป็นเตาแก๊สไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้า ลูกค้าลองสังเกตได้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ นี่เลยที่อยู่ ตรงรูปภาพนะคะ จะเป็นไซส์กลางนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านขวามือของเราจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เวลาวางหม้อวางกระทะแล้วนะคะ ลูกค้าลองสังเกตดูได้เลยนะคะ ลูกค้าว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ แน่นอนเลยว่ามันต่างกันที่ความยาวนะคะ ขนาดความยาวนะคะ ส่วนความกว้างก็จะกว้างเท่ากันเลยนะคะ ก็ถ้าให้แอดมินแนะนำนะคะทำอ่าสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นแบบว่าห้องครัวเล็กๆนะคะ มีห้องครัวจำกัดนะคะ มีพื้นที่จำกัดนะคะ แล้วก็ อยู่กันแค่ไม่กี่คนนะคะ ทางร้านก็จะแนะนำเป็นไซส์กลางนะคะ ลูกค้า ไซส์กลางก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบ ไซส์กลางก็จะเป็นแบบห้องครัวมินินะคะ มีพื้นที่จำกัด ครอบครัว
ลูกค้าสอบถามว่าที่ร้านมีกี่ไซส์คะ
อ่าสำหรับคำถามลูกค้านะคะ ที่สอบถามว่าที่ร้านมีกี่ไซส์นะคะ ตอนนี้ก็มีตั้งแต่ไซส์เล็กหัวเดียวนะคะ ไซส์กลางนะคะ ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษ แล้วก็ ไซส์ เมตรสิบห้า เมตรสามสิบ เมตรห้าสิบ สองเมตร ไปประมาณแปดไซส์แล้วนะคะ ประมาณแปดไซส์แล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้ยังไม่รวมกับขนาดหน้ากว้างของไซส์กลางอีกนะคะ ก็ ประมาณ แปดเก้า ไซส์เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้านะคะ มีพื้นที่จำกัดก็แจ้งเข้ามาก็ได้ว่าเหมาะกับไซส์ไหนบ้าง หรือว่าลูกค้าแจ้งวัดพื้นที่ครัวของลูกค้าก็ได้นะคะ ว่ามีครัวพื้นที่ขนาดเท่าไหร่นะคะ แจ้งเข้ามาได้
ต่างกันยังไงคะ
อะไรต่าง ต่างกันอย่างไรคะ หมายถึงขนาดไซส์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนาดไซส์ต่างกันยังไงนะคะ ก็อย่างที่ลูกค้าเห็นด้านบนรูปภาพนี้เลยนะคะ ที่เรา ส่งให้ดูนะคะ ที่เราขึ้นรูปไว้ด้านบนนี้นะคะ ที่เป็นไซส์กลางกับไซส์ใหญ่นะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ต่างกันนะคะ ขนาดความยาวนะคะ ลูกค้า เวลาวางหม้อวางกระทะ ก็คือตามรูปนี้เลย เราวางหม้อวางกระทะนะคะ เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ลูกค้ากระทะเบอร์สามสิบแปดเซนนะคะ แล้วก็หม้อเบอร์ สามสิบสองนะคะ วางคู่กันนะคะ ขนาดไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ใช้หม้อกับกระทะเบอร์เดียวกัน แต่ลูกค้าลองสังเกตได้เลยนะคะว่าตัวไซส์กลางนะคะ หัวเตาจะชิดกันนะคะ ก็คือขนาดความยาวอยู่แค่ แปดสิบห้าเซนติเมตร แต่ถ้าเป็นตัวไซส์ใหญ่นะคะ ขนาดของความห่างของเตานะคะ มันก็จะห่างกันนะคะ ลูกค้า อย่างที่ลูกค้าเห็นในไลน์นี้เลยนะคะ เวลาวางหม้อนะคะ เวลาวางกระทะแล้วมันก็จะไม่ชิดกันไม่ติดกันนะคะ ก็ดีไปอีกแบบสำหรับลูกค้าที่กลัวการใช้เตาแบบว่าใกล้ๆกันนะคะ ก็แนะนำใช้แบบนี้ก็ได้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่นี้ก็จะมีขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดเซนนะคะหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรนะคะ
ลูกค้าสอบถามว่า ห้องครัวใหญ่ค่ะ
<laughs> สำหรับคำถามลูกค้านะคะ ห้องครัวใหญ่นะคะ เหมาะกับไซส์ไหนบ้างนะคะ ที่ร้านก็ห้องครัวใหญ่จะแนะนำตั้งแต่รุ่นไซส์พิเศษขึ้นไปเลยนะคะ ไซส์พิเศษนะคะ ไซส์เมตรสิบห้าเมตรสามสิบเมตรห้าสิบสองเมตรนะคะ มีหมดเลยนะคะ ลูกค้า ก็ลูกค้าใช้เตากี่เตานะคะ ลูกค้าใช้ซิงค์ล้างจานไหมนะคะ เตาแก๊สเตาถ่านนะคะ ด้วยไหมนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า
ลูกค้าบอกว่า หัววาล์วแก๊สมีให้เลือกกี่แบบ
ไหนคะ เอ่อสำหรับคำถามลูกค้านะคะ หัวหัววาล์วแก๊สมีให้เลือกกี่แบบ อืม หมายถึงเตาแก๊สไหมคะ ลูกค้าหมายถึงเตาแก๊สไหมคะ เดี๋ยวให้ดูอีก เอาหัวแก๊สออโต้ให้ดูหน่อยค่ะ เอ่อคำถามของลูกค้านะคะ ที่สอบถามถึงหัว วาล์วแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเตาแก๊สของเรานะคะ ตอนนี้มีให้เลือกทั้งหมดสามแบบนะคะ เรื่องของหัวแก๊สนะคะ เรื่องของหัวแก๊สนะคะ จะมีทั้งแบบหัวแก๊สฟู่นะคะ หัวแก๊สเร่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหัวแก๊สออโต้ แล้วก็จะมีเป็นหัวแก๊สอินฟราเรดนะคะ ลูกค้ามีสามแบบด้วยกันหัวแก๊สของเรานะคะ แก๊สออโต้ แก๊สเร่ง แก๊สอินฟราเรดนะคะ ลูกค้า ลูกค้าปกติใช้งานแบบไหนคะ ใช้แบบ หัวแก๊สเร่งหรือว่าหัวแก๊สออโต้คะ ก็สำหรับหัวแก๊สเร่งกับหัวแก๊สออโต้นะคะ ก็จะเป็นหัวฟู่เหมือนกันนะคะ แต่การใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะคะ หัวเร่งก็จะมีหัวลอกกับหัวเร่งนะคะ จะใช้ปืนยิงจุดนะคะ ส่วนหัวออโต้นะคะ ก็จะมีไฟในตัวนะคะ ก็มีป๊อกแป๊กนะคะ เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดูนะคะ สำหรับคำถามลูกค้านะคะ แบบเคาน์เตอร์ปิดเรียบนะคะ ไซส์ใหญ่ราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ เดี๋ยว ปิดเรียบทั้งอันเลยใช่ไหมคะ ไม่มีเตาเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ปิดเรียบไซส์ใหญ่นะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า เคาน์เตอร์เตาปิดเรียบไซส์ใหญ่นะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ หัวเตาของเรานะคะ ด้านนี้นะคะที่ว่าอยู่นี่เลยนะคะ ขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นหัวแก๊สเร่งนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะมีหัวลอกกับหัวเร่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราให้ดูด้านนี้นะคะ ที่ว่าประกอบไว้แล้ว นี่เลยนะคะ ที่ลูกค้าสอบถามนะคะ ว่าหัวแก๊สของเรามีกี่รุ่นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวแก๊สเร่งนะคะ ลูกค้า หัวแก๊สเร่งก็จะมีหัวลอกกับหัวเร่งนะคะ ตรงนี้ให้ปรับนะคะ ลูกค้า นี่เลย ตรงกลางก็จะเป็นหัวทองเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขยับเข้ามาดูใกล้ๆได้ไหมคะ รุ่นนี้นะคะจะต้องใช้ ปืนนะคะ ปืนยิงแก๊สนะคะ ลูกค้า ใครที่กลัวการใช้แบบไฟแรงๆนะคะ ก็รุ่นนี้ก็ไม่ไม่ไม่แนะนำนะคะ ใครที่แบบไม่เคยใช้นะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าบอกว่าไม่เคยใช้รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นรุ่นอื่น ก็จะเป็นแก๊สออโต้กับแก๊สอินฟราเรดนะคะ แต่เท่าที่แอดมินนะคะ ส่วนตัวใช้งานนะคะ รุ่นหัวแก๊สที่ดีที่สุดก็รุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าร้านอาหารก็ชอบใช้นะคะ ไฟแรงทนทานนะคะ นี่เลย แต่ที่สำคัญนะคะ เบาไฟได้ตามที่เราต้องการด้วยนะคะ ปรับไฟได้ตามที่เราต้องการ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะคะ เป็นหัวแก๊สออโต้นะคะ ทำไม วางกล้อง นี่เลยนะคะ หัวแก๊สออโต้ หัวแก๊สออโต้นะคะ เราจะต้องแจ้งข้อเสียกันก่อนนะคะว่า ตรงกลางนะคะ ลูกค้าลองสังเกตเข้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ เหล็กตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ยื่นออกมานะคะ อันนี้สำหรับแก๊สเร่งนะคะ มีเหล็กยื่นออกมา แต่แบบแก๊สออโต้แบบใหม่นะคะ จะไม่มีเหล็กตรงนี้ยื่นออกมา ซึ่งถ้าลูกค้านะคะ ไปวางหม้อหรือกระทะเล็กๆนะคะ เอาหม้อเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราวางหม้อให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเราไปวางหม้อเล็กๆแบบนี้นะคะ อย่างเช่นกาหรือว่าเป็นแบบหม้อถือนะคะ เวลาวางเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นแก๊สออโต้เนี่ยมันจะ หลุดลงไปนะคะ ลูกค้ามันก็จะไปติดอยู่กับรูจ่ายแก๊สนะคะ นี่แต่ถ้าลูกค้ามีแบบว่าตะแกรงเหล็กนะคะ เอามาวางทับนะคะ ก็วางได้นะคะสำหรับแก๊สออโต้ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าลูกค้าที่ไม่เคยใช้งานนะคะ ถ้าให้ที่ร้านแนะนำนะคะ ก็แนะนำเป็นแก๊สเร่งแบบนี้นะคะ ใช้งานสะดวกไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ลูกค้าที่เซิร์ฟไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับแก๊สเร่งตัวนี้นะคะ วางหม้อเบอร์เล็กได้ วางหม้อเบอร์ใหญ่ได้ ปรับไฟเท่าที่อาตามที่เราต้องการได้นะคะ ส่วนแก๊สออโต้ก็จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อตัวป๊อกแป๊กตรงนี้อาจจะเสียบ่อยนิดนึง เพราะบางทีลูกค้านะคะ เปิดปิดใช้งานไม่เอ่อไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่เคยใช้งานนะคะ ก็จะพังง่ายนิดนึงนะคะ เวลาวางหม้อก็จะต้องหาตะแกรงเหล็กมาวางก่อนนะคะ สำหรับหม้อเบอร์เล็กๆ อันนี้เรื่องของหัวแก๊สนะคะ ที่ลูกค้าถามเข้ามานะคะ ว่ามีกี่แบบนะคะ ก็มีแบบแก๊สออโต้นะคะ แก๊สเร่งนะคะ แล้วก็ แก๊ส อินฟราเรดนะคะ เก็บหน่อยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเทียบขนาดไซส์ของเคาน์เตอร์ให้พี่ๆนะคะ ได้รับชมกันนะคะ พี่ๆสอบถามกันสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าขนาดไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ต่างกันยังไงนะคะ ดูไม่ออกเพราะว่าลูกค้าบางทีไม่ได้สัมผัสหน้าร้านนะคะ ไม่ได้มาหน้าร้านนะคะ ก็จะไม่ค่อยทราบนะคะว่าต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราก็พามาให้พี่ๆได้ รับชมนะคะว่าไซส์กลางกับไซส์ใหญ่นะคะ ต่างกันตรงไหนนะคะ สำหรับคำถามลูกค้านะคะ ไซส์ใหญ่ปิดเรียบนะคะ แบบไม่มีเตานะคะ เป็นแบบปิดเรียบไปเลยเอาไว้วางของนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขนาดของไซส์กลางนะคะ กับไซส์ใหญ่ของเรานะคะ รูปด้านบนนี้เลยนะคะ ลูกค้าลองสังเกตดูได้เลยนะคะ ก็ลูกค้าก็น่าจะไขข้อสงสัยกันได้นะคะ เพราะว่า ความแตกต่างนี้คือดูออกเลยนะคะ ไซส์กลางนะคะ ตัวเตาจะชิดกันจะติดกันนะคะ จะห่างกันไม่มากนะคะ ลูกค้าเวลาวางหม้อหรือวางกระทะนะคะ ถ้าเป็นหม้อเบอร์ใหญ่สองหม้อนะคะ ไม่ได้นะคะ ลูกค้ามันจะติดกันนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าหม้อเล็กๆเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นประมาณหม้อเบอร์สามสองนะคะ หรือว่าจะเป็นกระทะใบหนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบแปดเซนติเมตรนะคะ ก็คือวางคู่กันได้นะคะ ลูกค้าตามรูปแบบที่ขึ้นอยู่ด้านบนเลยนะคะ ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่หน้าไลน์นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าลองสังเกตได้เลยว่ามันห่างกันเยอะนะคะ เวลาวางหม้อหรือกระทะคู่กันแบบนี้ มันจะไม่ชิดไม่ติดกันนะคะ และที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้แล้วแต่ขนาดของครัวลูกค้าจะใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านทำออกมาก็คือดีทุกรุ่นดีทุกแบบนะคะ ไซส์กลางก็ดีเหมือนกัน ไซส์ใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่จะดีแต่ละครัวก็คือไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางทีลูกค้านะคะ มีพื้นที่จำกัดมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็แนะนำเป็นไซส์กลางไปเลยนะคะ แต่ถ้ามีพื้นที่เยอะนะคะ แนะนำเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นไปนะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์พิเศษนะคะขึ้นไป นะคะ ก็วันนี้เราก็มาไขข้อสงสัยไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถที่จะสอบถามใต้ไลน์นี้ไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินนะคะ เข้าไปตอบลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีนะคะ มีหน้าร้านจริงนะคะ ลูกค้าก็มากันได้นะคะ เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าจะสั่งผ่านออนไลน์นะคะ สั่งทางเพจนี้ได้เลยนะคะ เพจร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีนะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์เข้ามาก็ได้ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ แอดสโตเจ็ดแปดเก้าเก้า นะคะ ง่ายสุดเลยนะคะ ก็คือทักเข้ามานะคะ ทางเพจนี้ได้เลยนะคะ
เสนอราคาด้วยค่ะ จะได้พิจารณา
ได้ค่ะสำหรับคำถามลูกค้านะคะ เสนอราคาด้วยค่ะ จะได้พิจารณานะคะ ถ้าเป็นรุ่นไซส์กลางนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับแก๊สสองหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ราคานี้นะคะ ยังไม่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า ลองทักเข้ามาก่อนได้นะคะ ที่ร้านมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าสนใจเป็นเตาถ่าน เตาแก๊ส เตาถ่านบวกเตาแก๊ส หรือว่าเตาฟืนนะคะ แจ้งเข้ามาได้ เพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละราคานะคะ บวกลบนะคะ ก็ไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้า ห่างกันพันหนึ่งหรือว่าห่างกันหลายพันนะคะ ก็แต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะคะ อย่างที่แจ้งเลยนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ ไม่ได้มีแค่ราคานี้ราคาเดียวนะคะ มีหลายราคาตั้งแต่งบหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะคะ แอดมินได้ทักหาเข้าไปทางเพจแล้วนะคะสำหรับคนลูกค้าที่สอบถามว่าเสนอราคาให้หน่อยนะคะ แอดมินได้ทักเข้าไปแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าเบอร์โทรนะคะ ตามรูปแบบที่ขึ้นไว้ตามไลน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไลน์ก็ไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะ เพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์ของเรานะคะ ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ จนถึงจบไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะคะ ให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าพี่ๆที่ยังไม่เคยได้เห็นเคาน์เตอร์เตาแบบนี้นะคะ ได้เข้ามาเห็นกัน แล้วก็ทางร้านได้จัดโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ จะได้โปรนี้นะคะ ทั่วถึงทุกคนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรุ่นไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ไว้กับพี่ๆด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สินค้าดีเตาโบราณราชบุรีนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ